เอาเพื่อนนายมานั่งทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
อ้าวดีเพื่อนเออเราเพิ่งเนี่ยไปทำงานเสร็จมาเราเลยมานั่งพักตรงนี้ก่อนโคตรเหนื่อยเลย ว่าแต่นายกินอะไรอ่ะ
ฮอทดอกเพื่อนสนใจหน่อยไหม
โอ้ยเอาดีนายเลี้ยงปะเรากินนะ
ได้เลยได้เลยนาย
อ้าย ทำงานเหนื่อยอย่างเลยเพื่อนเอ้ยเพื่อนนี่พักเที่ยงแล้วนี่หว่านาย
เออใช่เพื่อน
เออไปกันดีกว่านายเราไปหาอะไรกินดีกว่า
ไป ไปไปไป
ใช่ปะ ไปปะ มานายเราไป
ไปเว้ย
นั่งรถตัวเก่งของเราดีกว่านาย
จริง
อืม เราไปที่ร้านไหนดีเพื่อนร้านประจำไหมร้านประจำ
อันเดิมร้านประจำเราเลยเพื่อน
โอเคได้เลยเว้ยเพื่อน อืม จอดรถหน่อย อืม เฮ้ยเพื่อนฉันเห็นอะไร
ไปเว้ย เฮ้ยมาเพื่อน
ไม่ชอบมาพากลว่ะ
ไหนวะ
เรา นายดูสองคนนั้นตรงนั้นดิ
เออ
มันทำไมมันนั่งอย่างนั้นวะนาย
จริงโต๊ะก็มีนะเพื่อน
เออไปถามไหมไปถามไหมไปคุยมัน
จริงไปถามมามั้ง
เฮ้ยแต่ก่อนไปถ่ายรูปกันอย่าให้เห็นนะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เออได้ได้ได้
เอออะไร
โดนโดนอย่างงี้โดนนะ
ร้อย โดนแล้วโดนพวกกูประจานแน่นะ
ไปเถอะไปละเราไปถามดีกว่า
นี่พวกนาย
ว่าไง
ทำไมพวกนายมานั่งตรงนี้เหรอ มันมารู้ไหมมันสกปรก
อ๋อ เรามาหาอะไรกินอ่ะเราหิวแล้วเราเพิ่งทำงานมาเราเหนื่อยเราเลยมานั่งตรงนี้มันชิลดีนะ
จริง
นี่นายจะบอกว่านายไปซื้ออาหารสุดหรูจากในข้างในนั้นเหรอ
อ๋อเพื่อนเราซื้อมาให้นะ
จริงใช่
ดูจากทรงแล้วพวกนายไม่น่าจะซื้อนะพวกนายน่าจะเก็บตามที่มันตกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เราซื้อมา
ทำไมพวกนายถึงมานั่งตรงนี้ล่ะน่ะถ้าซื้อมาจริงก็ต้องนั่งกินในร้านได้สิ
ใช่เหรอ จริง
เอาก็บรรยากาศข้างนอกมันดีกว่านี่
ดูท่ามันจะคุยไม่รู้เรื่องเลยว่ะเพื่อน
ใช่
เราว่าเรา เฮ้ยเราไปซื้ออะไรกินแล้วรีบไปจากที่นี่ดีกว่า
ใช่ไปดีกว่า
นี่ทำไมเจ้าของร้านถึงรับคนแบบนี้เข้ามากันนะ นี่
จริงว่ะเพื่อน
เฮ้ย คุณตำรวจครับ
ว่าไง
ผมเกรงว่าข้างนอกมันจะมีโจรนะครับผมเห็น เขาถืออาหารสุดหรูจากร้านนี้นะครับไปเช็คดีก็ดูดีๆก็ดีนะครับ
ใช่ครับคุณตำรวจ
โอเครับทราบเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้
ผม เป็นห่วงครับ โอเคครับ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน
ว่าไงวะเพื่อน
เอออืม อย่างน้อยก็ได้มีของอร่อยกินนะเห็นหน้าพวกนั้นแล้วแม่งแบบโอ้ขึ้นไส้ว่ะ
จริงแบบอิ่มท้องอ่ะ
ใช่ไหมนาย
เออใช่ใช่เลยเพื่อน
เออเฮ้ย ว่าแต่นายถ่ายรูปไว้ใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ใช่หลายรูปอ่ะ
โอ้โห งั้นดีเลย เอารูปพวกมันลงเฟซดีกว่า
อ่า
ถ่ายประจาน
อย่าง
มันบอกว่าแบบ
นี้ต้องจัดการนะ
บอกว่า มีหัวขโมยสองคน
อื
ขโมยอาหารจากร้านแล้วมันแอบกินข้างๆตำรวจช่วยจัดการหน่อยครับประมาณนี้
ม อืมได้เลยเพื่อน เราจัดการให้
เออ เออ
เรียบร้อยเพื่อนเรา พอเรียบร้อยละ
โอ้โหงั้นดีเลย
เราก็ได้แบบดังแน่นอน
เฮ้ยคอยดูได้เลยไอ้พวกสองคนนั้นน่ะมันจบแน่อนาคตพวกมันอ่ะไม่มีแล้ว
ไหน
จริงจริงเลย
ใช่ไหม แม่งมา
เอ้ยเพื่อนนายดูดิดิมีคนถ่ายรูปพวกเราไปลงเฟซอ่ะแล้วใส่แคปชั่นว่าร้ายพวกเราด้วย
ฮะ อะไรนะ
เนี่ยนายดูดิ
มีคน ไหนไหนไหน เฮ้ย จริงด้วย
เราต้องไปแจ้งความนะนาย
ใช่แล้วเราต้องไปแจ้งความแล้วไปตอนนี้เลยไหม
ได้นาย
คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ คือมีคนเอารูปพวกผมอะครับถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ด่าครับผมในเฟซน่ะเต็มเลย
ไม่ทราบว่าน้องอยู่เขตอะไรครับ
อ๋อผมอยู่เขตบางระจันครับ
ปากดีนะพี่
ขอโทษนะครับนี่เขตบางรักครับ
อ๋อบางรักเหรอครับ
น้องต้องไปอีก 1104ไมล์ครับ
อ๋ออีกหนึ่งเซน1/4ไม้เลยเหรอครับโห
ใช่ครับ
เออก็ได้ก็ได้ครับก็ได้ครับ
2,000 years later.
เอ้ยถึงสักทีวะเพื่อน นี่น่าจะมาถูกที่แล้วมั้งนะไปเถอะไปแจ้งตำรวจกัน คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับนี่ใช่สถานีเขตบางระจันหรือเปล่าครับ
อ่าใช่แล้วครับ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
มีครับแต่ว่าแต่หน้าคุณตำรวจนี่คุ้นๆนะครับเนี่ย
อ่า อ่ะ มีน้องชายผมทำงานอยู่อีกสอนอนะครับไม่ต้องแปลกใจครับ
อ๋อ คือผมจะมาแจ้งเรื่องที่มีคนเอาถ่ายรูปพวกผมอะครับ ไปโพสต์ด่า ในกลุ่มครับ คุณตำรวจพอจะช่วยผมได้ไหมครับ
โอเคโอเคงั้นตาม อ่าได้ครับไม่มีปัญหางั้นตามมาห้องนี้ครับ
ไหมครับ
โอเคเดี๋ยว ทาง กรมตำรวจเราจะดำเนินเรื่องให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ขอบคุณครับ อ้ายเพื่อนแค่นี้ก็สบายใจแล้วเว้ย พวกนั้นโดนจับแน่
จริงครับ โดนจับ
ไปไปเถอะ
งั้นเรากลับบ้านเถอะ
เฮ้ยไอคิวใครมันเคาะประตูหน้าบ้านเราวะเพื่อน
จริงว่ะนี่เสียงคนดังอ่ะ
เดี๋ยวไปเนี่ยไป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  ไปดูดีกว่า ใครมาวะ เวลาแบบนี้ เอาคุณตำรวจมาทำไมครับเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบว่าใช่คุณปิหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคุณปิครับ
อ่า คุณได้ทำผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่27นะครับ ได้โปรดมาที่สนกับผมด้วยนะครับ
ไอคิว ทำไงดีวะเพื่อน
อย่างนี้เจอแผนซีซะหน่อย
อยู่ทำไมล่ะ see you again เว้ย ไอคิวไปแล้วไปแล้ว เออ
เออ
ไอคิว
โอ้
โอ้ทรงนี้
โห
โอ้โหผมยอมรับคุณตำรวจ เราจะเอามาทางกองทัพขนาดนี้ โอ้โห โอ้ย เจ็บเจ็บ
โอ้
ไม่ นะ
จำไว้ให้ดีนะครับน้องๆหนูๆหากมีใครนำรูปของเราไปใช้โดยไม่ได้รับการอนุญาตเราสามารถฟ้องกฎหมายข้อนี้ได้นะครับคือกฎหมาย PDPA มาตราที่27ห้ามมิให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตและความยินยอมจากเจ้าของก่อนซึ่งมีโทษสูงสุดคือจำคุก1ปีและปรับ3ล้านบาทนะครับ
เฮ้ยเพื่อน ได้ข่าวว่าไอ้สองคนนั้นมันโดนจับแล้วเหรอ
จริงเหรอเพื่อน
ใช่เหมือนพวกมันโดนจับแบบเต็มระบบเลยอ่ะ ที่มันเอารูปพวกเราไปโพสต์อ่ะ มาด่าพวกเราอ่ะ
มันสมควรแล้วเนาะ
จริงพวกขยะสังคมแบบเนี้ยเนาะ สมควรโดนจับไปให้หมดหมดซะดี
จริงนะสังคมจะได้น่าอยู่
ใช่ใช่
วันนี้กูมาแก้แค้นพวกมึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยอย่านะเว้ยอ้อ
<laughs>